เป็นไงเหรอ สบายสิ <laughs> โอ้ สบายมากๆเลยครับ บอกได้เลยว่าแบบ ไม่ว่าจะนอนดิ้นแค่ไหนนะครับ บอกได้เลยว่าไม่มีทางหลุด จะดิ้นยังไง จะไปยังไงเลยครับ ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับคนที่แบบชอบ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาพบกับแบรนด์ Sport Bedding ที่ผมเลือกแล้วก็ไว้วางใจที่จะหลับจะนอนกับเขานะครับ และที่สำคัญนะครับ แบรนด์นี้ได้อันดับหนึ่งจากทาง USA เลยนะครับ นั่นก็คือแบรนด์ BEDGEAR ได้เลยว่านุ่มมากๆ รุ่นที่ผมเลือกก็คือ เอ็ม วัน เอ็กซ์ นะครับ X นี่เลยครับ บอกได้เลยว่าที่นอนตัวนี้นะครับ เป็นที่นอนที่นุ่มสบาย โอบสรีระร่างกายของเราได้แบบสบายมากๆ เหมาะกับผมเพราะว่าผมเป็นแนวออกแนวสปอร์ต ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย เข้าจิม ตีกอล์ฟ วิ่ง หลังจากที่ใช้ร่างกายมาหนักๆแล้ว ผมก็ต้องการที่ที่ Recovery ร่างกายดีมากๆ นั่นก็คือนี่เลยครับ ตอบโจทย์ผมมากๆเลย พอผมนอนไปปุ๊บ โอบสรีระร่างกายผมได้อย่างแบบไม่ยวบ นุ่มสบายพอดีพอดี แอร์ X คืออะไร คือนี่เลยครับ ด้านล่างครับเขาจะมีแผงระบายอากาศนะครับ บอกได้เลยว่าหมดปัญหาครับ หมดปัญหากลิ่นอับ ความชื้นอะไรแบบนี้หมดไปเลย คุณสามารถนอนหลับได้อย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลับได้อย่างมีคุณภาพแล้วก็ประสิทธิภาพที่ดีมากๆ และที่สำคัญคุณอยากนอนได้อย่างมีประสิทธิภาพที่ดี ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือข้างผม หมอนครับ อ่า Bedgear ก็มีหมอนนะครับ รุ่น Storm นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ระดับนะครับ ผมก็ต้องไป custom มาเหมือนกันครับ ได้ Storm รุ่น สามจุดศูนย์ ครับผม เพราะว่ามีด้วยกันทั้งหมด สี่ ระดับ มันก็เหมือนเสื้อผ้าคนเราร่างกายคนเราแหละครับ ว่าเหมาะกับเสื้อผ้าไซส์ไหน กางเกงแบบไหนที่จะเหมาะกับเรา นี่เลยครับ ผมเลือก Storm สามจุดศูนย์ ส่วนด้านล่างนี้เป็นของคุณแม่ผมเองครับ ผม สองจุดศูนย์ ก็มีความต่างระดับกันไปนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังว่าหมอนดียังไงนะครับ นั่นก็คือผ้าครับ อันดับหนึ่งก็คือแบบบอกได้เลยว่าผ้าเขาดีมากๆ มีความเย็นนั่นคือผ้าด้านบนเขาถักด้วยแบบนวัตกรรมของเขาก็คือชื่อว่า Vertex นะครับ บอกได้เลยว่าแบบเย็นสบายมากๆเลยครับ ที่สำคัญสามารถถอดซักได้ด้วย ป้องกันกลิ่นอับกลิ่นชื้น ป้องกันน้ำด้วย บอกได้เลยนอนสบายมากๆ อยากจะนอนให้ดูนะเนี่ย แค่เห็นก็จะตาปรือแล้วเนี่ย <laughs> มา มานอนให้ดูดีกว่าว่าดียังไง นี่เลย เป็นไงครับ โอ้ เป็นไงเหรอ สบายสิ <laughs> โอ้ สบายมากๆเลยครับ บอกได้เลยว่าแบบจะหลับแล้ว <laughs> เป็นไงครับ มันพอดีกับต้นคอกับไหล่เรามากๆ หมดปัญหาการเป็นเหน็บระหว่างคืน สำหรับคนที่ชอบนอนตะแคงข้างเลยแบบนอนสบายมากๆเลยครับ ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับคนที่แบบ <laughs> ไม่ใช่ ล้อเล่น ตอบโจทย์มากๆเลย แค่นอนไปแป๊บเดียวก็รู้สึกว่าแบบสบายมากๆ อยากให้ทุกคนได้ลองดูนะครับ ที่สำคัญนะครับ ถ้าเราอยากจะถนอมเตียงให้อยู่กับเราไปนานๆ ยังดูใหม่สภาพแบบนี้ เราต้องมีผ้าปูครับ ผ้าปูที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนนะครับ ก็ของ BEDGEAR เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับนี่เลยครับ ตอนนี้เราก็ปูผ้าปูเรียบร้อยนะครับ เป็นผ้าปูรุ่น Vertex นะครับ เนื้อผ้ามันก็จะเป็นตัวเดียวกันกับหมอนนะครับ ที่มีความเย็นมากๆนะครับ ป้องกันความชื้น แล้วก็กลิ่นอับนะครับ เข้ามาใกล้ๆเลยครับ เป็นไงครับ ดูดิ มีความเย็นสัมผัสเรียบเนียนที่เย็นนะครับ เย็นมากๆเลยนะครับ ผมชอบที่สุดเลยนะครับ ก็คือ power band ครับ power band ก็คือ นี่ ยางรัดนะครับ เข้ากับที่นอน บอกได้เลยว่าแบบรัดแน่นมากๆ ไม่ว่าจะนอนดิ้นแค่ไหนนะครับ บอกได้เลยว่าไม่มีทางหลุด จะดิ้นยังไง จะไปยังไง <laughs> ก็ไม่หลุดเห็นไหมครับ ยังไงก็ไม่หลุดนะครับ บอกได้เลยว่าแบบดีมากๆ รัดแน่นมากๆ ถนอมแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของที่นอนของคุณได้เป็นอย่างดีนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าผมไว้ใจ BEDGEAR มากๆครับ การที่จะหลับจะนอนได้อย่างมีคุณภาพแล้วก็ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เราต้องเลือกที่นอนแล้วก็หมอนที่เหมาะสำหรับตัวเรานะครับ บอกได้เลยว่าแบรนด์นี้ตอบโจทย์มากๆเลย เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ใช้ร่างกายหนักพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นการแสดงบางทีก็เจอคิวแอคชั่นคิวบู๊การออกกำลังกายเข้าจิมตีกอล์ฟวิ่งอะไรต่างๆนะครับ การหลับนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพการนอนของคุณด้วย BEDGEAR นะครับ ตอบโจทย์มากๆ ทำให้ร่างกายคุณฟื้นฟูได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็พร้อมที่จะลุยในวันต่อๆไปครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อทาง BEDGEAR ได้ทั้ง Facebook ไลน์ Official Instagram แล้วก็เว็บไซต์ของทาง BEDGEAR นะครับ วันนี้นะครับผมก็ไปนอนก่อนนะครับ โอ้ย นุ่มๆเย็นๆนะครับ บอกได้เลยว่าแบบฟินๆ